ด้านหลังเดินตรงเลยครับด้านข้างวางได้ครับเดินตรงเดินขึ้นมาเลยครับ
มาเลยด้านข้างเลยครับเดินเลยมาด้านข้างเลยนะครับด้านหน้าเต็มแล้วนะครับอย่าล่วงนะครับ วางด้านข้างวางได้ครับวางได้รอบเลย วางด้านข้างเลยครับเดินมาวางด้านข้างเลยครับซ้ายขวาเลยครับ
วางเลยครับลงได้ครับต้นซ้ายขวาครับลงได้เหมือนกันครับ เจ้าภาพรออยู่ที่ซ้ายขวาเลยครับขอบคุณ วางได้เลยครับด้านข้างวางได้ครับ ออกขวาได้ครับ
มันตัดกันเลยติด
ระวังศาลานู้นเนี่ยศาลานู้นเขาเปิดให้รับ มาได้เลยครับมาได้เลย
วางด้านข้างได้ครับเดินเลยขึ้นมาเลยครับวางด้านข้างได้นะครับ
ร่มใหญ่เดี๋ยวหลอดร่มใหญ่นะ
ด้านนี้ดิ
ขอบคุณนะครับ เอกสาร เดี๋ยวนี้มาให้ที่บ้านตอนนี้เอกสารอยู่ในรถ ที่บ้านที่บ้านไหนดีล่ะ ได้ที่บ้าน ขอบคุณนะครับ
เราจะไปที่รถที่ไหน เนี่ยคนขับไปเอารถเก็บ
ขยับมาเลยครับเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ
หมดแล้ว
ระวังครับมองซ้ายขวาครับ
วัด โอ้โห
ตรงนั้นหลบไปได้เลยเดี๋ยวให้ไล่ลงจากตรงนี้ฝั่งนี้ตรงนี้หลบเข้าไปข้างในกันเลยครับไม่มาตากฝนหลบลงเดี๋ยวให้ลงฝั่งนี้เลยตรงนั้นได้หลบเข้าไปอยู่ข้างในฝนตก
ลงด้านนี้ด้านเดียวเลยนะครับลงด้านนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางนี้ก็เปียกทางนู้นมีอาจจะ
ลูกต้องวางไว้ไม่ต้องวางด้วยเหมือนกันใช่ไหม
พี่วาง
อ๋อเดี๋ยววางข้างในทีหลัง
เดี๋ยวต้องเผาจริงนะพี่
อ๋อจริงใส่กันนะวางออกก็ได้
วางได้ครับวางก่อนได้ครับเดี๋ยวจริงวางอีกทีนะครับ
ประธานจะใช้เมื่อไหร่นะครับ
เดี๋ยวเก็บของที่ตลาดประธานแล้วขึ้นเมื่อไหร่
รอจนกว่าเก็บสถานที่เสร็จเรียบร้อยครับพี่แล้วเดี๋ยวมีเราไปเชิญท่านครับ
บันไดนี้ดีกว่า
พี่เตรียมประธานเผาจริงไว้ยังครับ
ประธานเผาจริง ไม่รู้เขาเก็บไว้หรือยัง
ใครก็ได้ครับพี่อาวุโสที่สุดนะครับพี่
นี่เลยครับเก่งเพิ่งวางไปเมื่อกี้นี่เองเก่งไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
ที่อาวุโสที่สุดอะครับ
ความสวยที่สุดนะครับแต่หมายถึงว่าต้องแขกก็จะกลับเกือบหมดแล้วสิใช่ไหมพอเผาจริงอ่ะ
ใครก็ได้ครับใครก็ได้แล้วแต่เจ้าภาพ
แขกก็จะกลับก็เหลือต้องดูตอนนั้นว่าเหลือใครอยู่ใช่ไหม
ใครก็ได้ครับที่ว่าเหมาะควรอ่ะ
แต่ถ้าบอกไปก่อนเขาก็คงจะอยู่
วางแล้วลงด้านนู้นเลยครับลงด้านขวาเลยครับลงด้านซ้ายเลยครับเชิญเลยครับ วางเสร็จแล้วลงด้านนู้นเลยครับ
มีร่มใหญ่
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าที่เราจะเก็บของอะครับเพราะเดี๋ยวมันจะแน่นมันจะออกไปหมดแล้วครับขออนุญาตหลังจากที่เคลียร์เรียบร้อยเสร็จแล้วครับเราก็ขึ้น ลงด้านนู้นเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วางเสร็จลงด้านซ้ายเลยครับด้านนู้นเลยครับลงด้านนู้นเลยครับ เดี๋ยวนี่เราก็วิ่งไปทางนู้นตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับ
เฮ้ยเอาเว้ยต่อยกันแล้วเว้ยแย่งเหรียญเว้ย
ต่อยกันเฉยเลย
แย่ง เออมันแย่งมากเก่งคนโตอ่ะมันแย่งจากเสื้อไง เออมันแย่งจากเสื้อเลยไง เกี่ยวเหรอ
ดีนะครับ
แย่งคนตบมาที่น้อง
เดี๋ยว
แม่ถูกมาก
ผ้ามัน
อยู่เองไงไม่เคยปวด ใจ เอาไปสิ เอาไปสิมีอะไรอีกไหมไม่เอา
ไม่เป็นเกษตร
แจ็คอันนี้ไปไว้ก่อน
ได้ครับได้
พี่ต้องใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
เดี๋ยวเราเผาจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเผาจริงดีกว่าครับ เพราะว่าเอาโกลงไปแล้ว
เอาโกลงไปแล้ว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอเผาจริงครับแป๊บเดียว
ตัวร้อนปี